ในที่นี้เราต้องการหาอายุงานปีนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชัน datedif เข้าไปนะครับ เท่ากับแล้วก็พิมพ์ datedif นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าฟังก์ชัน datedif จะไม่แสดงขึ้นมานะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าฟังก์ชัน datedif เนี่ยเหมือนกับเป็นละครลับนะครับ ตัวละครลับที่มันไม่โชว์ขึ้นมา เราก็พิมพ์ต่อไปครับ datedif เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ ใน datedif นะครับจะมีอยู่ 3 องค์ประกอบด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ start date ก็คือวันที่เริ่มต้นนั่นเอง ในที่นี้ก็คือวันที่เริ่มงานนะครับ ผมก็ไปคลิกเลือกวันที่เริ่มงาน เสร็จแล้วคอมมาจากนั้นองค์ประกอบตัวที่ 2 คือ end date end date ก็คือวันที่สิ้นสุดนะครับ ในที่นี้คือวันที่ณปัจจุบันนั่นเอง เสร็จแล้วคอมมาครับ องค์ประกอบตัวสุดท้ายคือ unit นะฮะ unit ก็คือเราต้องการหาอะไร ในที่นี้เราต้องการหาปีใช่ไหมครับ ตัวย่อของปีก็คือ y ใช่ไหมครับ มาจากคำว่า year นะฮะ โดยปีเนี่ยจะต้องอยู่ภายในเครื่องหมายคำพูดด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายคำพูด แล้วก็ตามด้วย y นะครับ และเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ปิดท้ายด้วยวงเล็บปิดนะครับ เสร็จแล้ว enter ไป ได้ผลลัพธ์ก็คือ 0 ปีนะครับ ลองมาดูว่าจริงไหมนะครับ คุณสมศักดิ์เนี่ยเขาเริ่มงานวันที่ 6 เดือน 12 ปี 2017 ดังนั้นอายุงานเขายังไม่ถึงปีถูกไหมครับ เพราะวันที่วันนี้คือ 7 เดือน 1 ปี 2018 นะฮะ ต่อไปเรามาหาอายุงานเป็นเดือนกันบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมพิมพ์เท่ากับแล้วก็ datedif วงเล็บเปิดนะฮะ วันเริ่มต้นนะครับ คอมมา วันที่สิ้นสุด คอมมา ทีนี้ถ้าต้องการที่จะหาอายุงานเป็นเดือนต้องใช้ ym ครับนะฮะ ก็จะได้อายุงาน 1 เดือนนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนจากปี 2017 เป็นปี 2015 ก็แล้วกันนะครับ ส่วนถ้าต้องการหาอายุงานวันนะครับ ต้องใช้ MD ครับ MD คือการหาจำนวนวันโดยนับจากเดือนล่าสุดนะครับ ลองดูครับ ได้เป็น 1 นะครับ เพราะว่าเขาเริ่มงานวันที่ 6 เดือน 12 นะฮะ แต่วันที่ปัจจุบันนี้เป็นวันที่ 7 ดังนั้นเนี่ย 6 กับ 7 ก็ห่างกัน 1 วัน